ครับ <coughs> มาถ้ำ Bhaja บาเชบาเช นะครับ ถ้ำสุดท้ายของวันนี้นะครับ โอเคครับ ไกด์เรา <laughs> ปล่อยแล้ว โอเคครับ ท้องทุ่งนา นะครับ โอเค ถ้ำนี้ชื่อว่าถ้ำ Bhaja บาเช นะครับ เลนี ใกล้ถึงแล้วนะครับ เอ่อ
นู่นถ้ำอยู่นู่น
ไกลมากเลยนะ เราซื้อตั๋วก่อนไหมเนี่ยหรือเราแอมแปะเลย ที่จริง พุทธศาสนานะครับแผ่มาทางตอนใต้ ทางตะวันตกของอินเดีย ในสมัยหลังสังคายนาครั้ง ที่สามครับยุคพระเจ้าอโศกมหาราช นะครับพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ ท่านได้ก็ส่ง ได้ส่งพระ มาเผยแพร่พระศาสนานะครับยัง บ้านเมืองต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นหลักฐานความเจริญรุ่งเรืองของศาสนาพุทธในยุคนั้นนะครับ ใต้ร่มไม้ตรงนี้ก็จะเจอยาย ขาย
Malai kulfi,
อาหาร
malai.
แก่นักท่องเที่ยว ยายขายอะไร
Malai kulfi.
อ๋อ ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปนู่นทำอยู่นู่นนะครับ เราก็
มะม่วงนี่มะม่วง
เข้ามาถึงแล้วเราจะไปดูถ้ำโน้นมาเรื่อยๆก่อนนะครับตามลำดับ ตรงนี้น้ำสางครับท่านท่านสราวุธสาธิตตักน้ำหน่อยสิ น้ำยังใช้ได้นะเดี๋ยวท่านจะ อาบน้ำล้างหน้าให้ดูนะครับ
อาบน้ำล้าง
สมมติเป็นพระในยุคนั้นนะครับ ก็จะอาศัยน้ำที่มาจากหุบเขานี่แหละครับ หรือน้ำที่ขังตาม บ่อหินนะครับ อ่า ตักขึ้น
การจะตักเราต้องตี
อ่าเห็นไหมเคยเลี้ยงวัวนะเนี่ยเคยเลี้ยงวัวนะเนี่ย
เลยสิครับ นี่นะครับ
<laughs> เออ
ตักมาคือของเลย
ตักมาแล้วก็จะดื่มดื่ม <laughs> ก็จะดื่มให้ดูนะครับ
ดื่มไม่ได้
อ้าว
มีปลาด้วย
นี่ป่าป่าภูเขานะครับ นี่ก็จะเป็นถ้ำเก็บของนะครับ อ่าของนายช่างนะครับ นี่ยังเพิ่งแกะนะครับเพิ่งสลัก อ่ะมาดูถ้ำนี้ก็เหมือนเดิมครับห้องว่างๆไม่มีสลักลวดลายอะไรนะครับเพียงแต่มีที่นั่งไว้ให้นั่งนะครับ
อันนี้ตรงน่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ฉันน้ำปานะ
อ่าเออโรงปานะนะครับใต้ตึกปิยะชั้นหนึ่งเข้าไปเลี้ยวขวานะครับ ยังไม่ เดินต่อมา มาเจอถ้ำกุฏินะครับมีหน้าต่างด้วยน่ารักครับ น่ารักดีนะครับ เข้าไปเยี่ยมท่านหน่อย อึ๊บ ตรงนี้ก็จะนั่ง ชิวๆนะครับสูบบุหรี่ เข้าไปก็จะ เฮ้ย ทำไมกุฏิน้อยจังคณะสูงรามหรือเปล่าเนี่ยเข้าไป <laughs> โอ้ยห้องเท่ากับคณะสูงรามเลยนะครับแต่ละห้อง นะครับ
ตรงนี้กำลังขุดครับ
กำลังขุดไม่เสร็จนะครับ สงสัย นะครับกุฏิเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ ออกไป ข้างนอก อ๋อนู่น องค์โน้นท่านชอบอยู่สูง เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปเยี่ยมท่าน ข้างล่างก็เป็นกุฏิเหมือนกันนะครับ แต่ละห้อง แต่นี่ประดับนะครับ ประดับด้านบนนะครับ ประดับด้านบน ไว้นะครับ
นี่ห้องเก็บของหรือเปล่า
นี่ก็ห้องนอนมีเตียงนอนเนี่ย มีเตียงนอน นี่ นอนกับพื้นห้องนี้ นี่ก็มีเตียงนอน มีเตียงนอน โอ้กุฏิหมู่กระเป๋ายามหรือเปล่า โอเคครับเป็นกุฏินะครับตรงนี้ ออกมาจากถ้ำกุฏิเมื่อกี้นะครับก็จะเจออีกกุฏิหนึ่งนะครับ เข้าไปเยี่ยมหน่อย นะครับ นี้ลวดลายหักพังลงมาแล้วนะครับ กุฏิเหมือนกันแต่ละคณะเหมือนกันนะครับ คณะนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สามสี่สี่ห้องครับลวดลายยังมีอยู่ เล็กๆน้อยๆนะครับข้างบน โอเคครับไปดูกุฏิต่อไปนะครับ ครับ ที่ center นะครับก็จะ มีทางขึ้น ครับเราขึ้นไปดูข้างบนก่อนดีกว่า นะครับ
เราจะติดตาม ท่านพระอาจารย์เป้นะครับขึ้นไปชมถ้ำ ชั้นสองนะครับ จำชื่อถ้ำไม่ได้แล้วครับ ถ้ำ Bhaja นะครับ พอเราขึ้นมาชั้นสองเราก็จะเห็นวิวนะครับ อินเดียค่อนข้าง
เย็นมาก
แห้งแล้งนะครับ
แต่เย็นนะครับ หมุนเย็น อากาศดีมาก ก็จะเป็นกุฏิถ้ำกุฏินะครับที่นอนของพระ
พา
ครับเข้ามาดูนะครับพระสมัยก่อนอยู่ยังไง นี่ก็ห้องหนึ่ง ห้องหนึ่ง ห้องหนึ่ง มีสามห้องครับ กุฏินี้ซอยก็เป็นหลังหกไม่ฉี่ใส่นี่ ส่วนคณะนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกห้องครับ คณะนี้มีหกห้อง ห้องนี้ใหญ่นะจ๊ะเจ้าคณะนอนไม่ไม่มีเตียง พอกัน สาธิต ให้ดูก็ได้นี่ พอนอนครับเป็นพระไม่มีอะไรมาก บอกให้นอน ผมคงไม่นอนให้ดูแล้วนะครับ ก่อนลงก็จะมีกุฏิถ้ำกุฏิ
อันนี้น้อยที่สุดแล้วในถ้ำ
เล็กมากเลยกุฏิเนี่ยแต่ว่ามีลวดลายนะถ้าเราดูดีๆจะสังเกตเห็นมีลวดลายประดับบนซุ้มนะครับ ทางเข้า ครับ กุฏิห้องเล็กๆพออยู่พอนอนนะครับ สำหรับพระนักกาบวชสิบห้าวันนะครับ โอเคครับ กุฏิตรงนี้พังลงมานะครับพังลงมา เข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลงไปดู ต่อไปนะครับ ฮะ อ๋อทะลุมาใช่ไหม ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคล้าย ฐานโยนีนะครับซึ่งก็ชาวฮินดูก็น่าจะทำขึ้นมาใหม่เพื่อบูชาเทพเจ้าของเขานะครับ เจอแฟนคลับอีกแล้ว ครับลงมาก็จะเหลือเราไปเยี่ยมถ้ำใหญ่ก่อนดีกว่านะครับ ร้อนๆนะครับ ถ้ำนี้เป็นถ้ำสถูปนะครับ <coughs> ขึ้นมาก็จะเจอเสาแล้วก็ มีไม้ ครับไม้เสียบเห็นไหมครับ ดูแบบนี้ก็น่าจะเข้าใจว่ากันถ้ำถล่มลงมานะ ใช่ไหมเนี่ย ใส่ไม้กั้นไว้ไม่ให้ถ้ำมันถล่มลงมานะครับ สวยงามนะครับ จะมีเด็กๆมาเล่น กับพ่อแม่นะครับ ตรงนี้ สวยงามนะครับ เจาะรูด้วยนะครับ ทางโน้นก็เหมือนกันนะครับเสาแต่ละต้นนะครับสวยงาม หลังสถูปนะครับเราจะเห็นว่ามีตรงเสานะครับ อ่าซูมให้ดูก็จะเป็นรูปวาดนะครับ เป็นพระพุทธเจ้านะครับบุตธานะครับ อยู่หลังสถูปนะครับ ก็ยังคงเหลือให้เห็นอยู่นะครับเล็กๆน้อยๆออกจากถ้ำสถูปมา เราก็จะเดินไปตรงถ้ำ ข้างๆกันนะครับเป็นกุฏิเหมือนกัน นะครับเป็นกุฏิ เป็นกุฏิของพระนะครับ ข้างบนก็มีอีกห้องแล้ว มีสองชั้นนะครับสองชั้นอ่าโยมบอกว่าเอาเข้ามาดูได้ว่างั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู นี่หรูหรานะครับกุฏิหลังนี้ นะครับ อ้าวห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย ครับ ก็มีโยมไปนั่งเล่นห้องพระ ข้างล่าง เจาะช่องไว้ นะครับเก็บของมีโยมไปนอนแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีสวัสดี
ชั้นสองขึ้นฝั่งนู้น
นี่ครับ เป็นห้องนะครับเดี๋ยวขอเก็บภาพนิ่งก่อน ออกมาก็จะเป็น กุฏิอีกนะครับพระวัดนี้น่าจะเยอะพอสมควร นะครับ เยอะพอสมควร นะครับ
ชั้นสองเอาเขาไม่ให้ขึ้นเขาไม่ให้กั้นไว้
เอาไม้กั้นนะครับเป่า ถึงว่ายามเป่านกหวีดเมื่อกี้นะครับ เป็นบ่อน้ำตรงนี้นะครับบ่อน้ำ ใช่ไหม
ใช่
บ่อน้ำนะครับ
มีน้ำด้วย
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบ่อน้ำเหมือนกัน
แล้วลงหากันเลยนะ
โอ้ตื่นตื่นเต้นกับพวกเรากุฏิอีกแล้วนะครับตรงนี้ ไม่ออกก็ไปส่องดูอยู่ใส่นอพระ ข่อยอยู่ใส่นอคน โอ้ไม่ออกส่องดู หาพระลูกชายไม่เจออยู่ห้องไหนนอวะจ๊ะ นะครับ เราก็จะเจอคนอินเดียมาเที่ยวนะครับ
เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟ
อ่าคอยบริการน้ำให้แก่เพื่อนฝูงนะครับ ตรงนี้มีจารึกอักษรปรามีอาอักษรประภาษาปรากฤตอักษรปรามีอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีแจกน้ำแจกน้ำปานีปานีนะครับ <laughs> หรือ drinking water นะครับ โอเคครับ เอา
โอ้อ๋อสถูปนี้ที่
มาตรงนี้นะครับก็ มาเจอเขากางเต็นท์นะครับ
อ่า ที่สถูปที่อาจารย์
อ่า อ่าสถูป
แกว่าที่ว่า สามสี่อัน
สถูปสถูปพระใช่ไหม
อืม
สถูปพระนะครับ
สามสี่อันนะสามอันถึงสี่อันสี่อัน
เข้าไม่ได้นะครับก็จะดูให้ข้างนอกนะครับก็กั้นไว้แล้ว
โอ้เยอะเลย
เป็นสถูปนะครับ สำหรับพระนะครับ ตรงนี้ก็จะมี สถูปนี้มีอักษรปรากฤต เขียนไว้ด้วยนะครับ สถูปองค์นี้นะครับ คงเป็น ชื่อพระเถระองค์ใดองค์หนึ่งนะครับ เรียงรายกันไปนะครับ คงเป็นพระผู้ใหญ่ ที่มรณภาพไปแล้วก็ทำสถูปไว้ให้ นะครับ มีอะไรอีกข้างหน้าเดี๋ยวไปดู ครับ องค์นี้กุฏิครับชอบวิเวกนะครับ
มีสองมีรูปเดียว
ชอบอยู่องค์เดียวนะครับ โอ้มาถึงใกล้จะสุดก็จะเจอ ห้องโถงห้องหนึ่งนะครับ อันนี้ขวาเอ้ยซ้ายเป็นกุฏิ นะครับเป็นห้องพัก ด้านขวาด้านกลางกุฏินี้สวยงาม เป็นรูป อะไรเนี่ยแกะที่หลังหรือเปล่า
Have you done Vipassana? Vipassana?
เจอแฟนคลับอีกแล้วนะครับ นี่แกะในสมัยไหนเนี่ย อ่า นะครับ สวยงามมากนะครับตรงนี้ดูว่าเดี๋ยวเราจะเก็บภาพนิ่งตรงนี้นะครับ สวยงาม ครับสุดปลายของวัดก็จะเป็นถ้ำลงไปตรงโน้นครับแล้วก็จะมีข้างบนนี้เป็นกุฏิอีกนะครับ เราก็จะเดินย้อนกลับไป นะครับ